วันนี้เรื่องประเด็นที่คุณทักษิณเนี่ยไปพูดพล่อยๆที่พิษณุโลกเรื่องจะซื้อหนี้ประชาชนนั้นกลายเป็นข่าวใหญ่อื้ออึงมากจนกระทั่งนายกรัฐมนตรีผู้เป็นลูกสาวของทักษิณชินวัตรต้องออกมาป้องพ่อเลยทีเดียวละค่ะวันนี้แพทองธารชินวัตรพูดถึงเรื่องการซื้อหนี้ประชาชนจากออกจากระบบธนาคารเมื่อประกาศออกไปประชาชนก็ว้าวมากเรื่องนี้แพทองธารก็อธิบายว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นายทักษิณซึ่งเป็นนักธุรกิจมาก่อนและเป็นนายกมา6ปีความจริงคุยกันมานานและคุณทักษิณสนใจเรื่องเศรษฐกิจคุณทักษิณมองเห็นปัญหาเรื่องหนี้เป็นปัญหาใหญ่ของประชาชนฉะนั้นคุณทักษิณก็จะหาทางช่วยว่ามีอะไรบ้างก็จะสามารถคิดขึ้นมาได้แต่แน่นอนอุ๊งอิ๊งบอกว่ามันเป็นความคิดของพ่อหรือของอดีตนายกของคนไทยที่หวังดีต่อประเทศไทยกับคนไทยอย่าเพิ่งดึงเรื่องนี้ไปเล่นประเด็นการเมืองแต่ถ้ามองว่าในการเมืองเนี่ยกระบวนการกว่าจะผ่านจะต้องพูดคุยกันนำเข้าที่ประชุมครม.นำเข้าที่ประชุมสภามันมีกระบวนการขั้นตอนอีกเยอะไม่ได้ครอบงำอะไรดิฉันเลยไม่ได้เป็นการครอบงำอะไรนายกรัฐมนตรีเลยเป็นความคิดของคนที่มีความรู้ความเข้าใจเท่านั้นเองอันนี้เรียกอวยพ่อ